อ้าวพามาชมปั๊มเข้าใหม่นะครับ SK 140 นะครับ จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มาด้วยอาการปั๊มมันหอนลูกหนึ่งนะครับเพจวาล์วเป็นรอยลึกนะครับ ลูกค้าหรือมาเองเราก็เปิดให้ลูกค้าดูนะครับ ให้ลูกค้าเอากลับไปเลยนะครับบล็อกอันหนึ่งหนักมาก หนักหนักมากนะครับเลยไม่ได้ถ่ายนะครับ นี่อันนี้ลูกหน้านี่ก็คือลูกที่เรา จะใช้อยู่นะครับ นี่เป็นรอยนะครับ นี่ก็เป็นรอยนะครับ นี่เป็นรอยหน่อย แต่อย่างนี้เราแลบไม่ได้ลูกที่แลบไม่ได้เราให้พี่เขาคืนไปนะครับเพราะตอนส่งกลับจะได้ไม่เยอะนะครับ เปเป็นรอยครับนี่ เปเป็นรอย แต่เราก็จะหาวิชามานกลับข้างให้นะครับใช้ให้มาใช้อีกข้างหนึ่งนะครับนี่ เราไม่ใช้อีกข้างหนึ่ง เสื้อกลางมีรอยครับ เสื้อกลางก็มีรอยนะครับนี่ เสื้อกลางเป็นรอยลึกนะครับ นี่เราอาจต้องถึงโรงกลึงเลยนะครับ อย่างนี้ มีรอยอย่างนี้มีรอยดิ้นนะครับเดี๋ยวจะส่งโรงกลึงเก็บงานให้เรานะครับ เร่งให้ลูกค้าหน่อยลูกค้าติดงานนะครับ ผม เดี๋ยวรอชมอีกคลิปหนึ่งเราจะสั่งบล็อกกระเพจวาล์วให้ลูกค้าชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ น้องนั้นก็เปลี่ยนลิงก์ชุดซ่อมแลบบล็อกแลบเปเสื้อกลางอย่างนี้ครับเก็บงาน test ส่งงานนะครับ ผม เดี๋ยวรอชมครับ